สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนชั้นป .ห้า โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับสอนโดยคุณครูมนัส แก่นนอกเหมือนเดิมแล้วครับนักเรียนครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของชนิดของคำนะครับชนิดของคำ คุณครูก็เอามาจาก สื่อการสอนจากอักษรเจริญนะครับหลักภาษาและการใช้ภาษานะครับกลุ่มสาระเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะครับ ชนิดของคำนะครับในหน่วยที่สองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ นี่เป็นคำบุพบทนะครับที่ ตามหาคำบุพบทที่อยู่ในประโยคให้หน่อยนะครับเราก็มาดูว่า รูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่รูปที่ห้าอันนี้เดี๋ยวค่อยทำเฉลยกันนะครับว่าเรา จะหาคำบุพบทได้ยังไงในสไลด์ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับคุณครูจะอธิบายไปก่อนนะครับ คำในภาษาไทยนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งคำนามนะครับคำนามก็จะแบ่งเป็นมีมีอะไรบ้างใช้เรียกชื่อคนสัตว์และสิ่งของนะครับ เช่นมะม่วงนะครับดินสอ บ้านนะครับต่อมาคำสรรพนามคำสรรพนามนะครับ ใช้แทนคำนามนะครับอย่างเช่นฉัน เธอ นั่น บ้างนะครับต่อมาคำกริยานะครับคำกริยาใช้แสดงอาการหรือการกระทำของคำนามหรือสรรพนามนะครับ มีอะไรบ้างมีคำว่านอน ซื้อนะครับไปต่อไปเป็นคำวิเศษคำวิเศษก็จะใช้ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยาและคำวิเศษด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างไปดูเลยนะครับมีคำว่ามากนะครับมาก ไพเราะ อ่าต่อมามาคำมาดูคำบุพบทคำบุพบทก็จะประกอบไปด้วยใช้บอกตำแหน่งที่ตั้งหรือใช้เชื่อมกริยากับคำนามนะครับอ่าประกอบไปด้วยเพื่อนะครับแก่ ใน บน ต่อมาคำสันธานคำสันธานก็ใช้เป็นคำเชื่อมกับคำ หรือประโยคนะครับกับประโยคนะครับจะมีอะไรบ้างไปดูและนะครับตัวนี้อ่า ตัวนี้มันตกนิดนึงนะครับ เขียนคำว่าและนะครับ และอ่า ต่อมานะครับ ก็จะมีคำเพราะนะครับ ต่อมาคำอุทานคำอุทานใช้แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกอย่างเช่นนะครับโอ้ยอย่างนี้นะครับแล้วต่อมานะครับ ก็จะมาดูในเรื่องของอ่า ในเรื่องของภาษาไทยนะครับสาเออเราจะเรียกคำในภาษาไทยเพียงสามชนิดเท่านั้นนะคะคือคำบุพบทคำบุพบทคำสันธานและคำอุทานนะครับอ่ามีอะไรบ้างมาดูหนึ่งคำบุพบท นะครับเป็นคำที่ใช้บอกนะครับเป็นคำที่ใช้ เดี๋ยวคุณครูใช้ปากกานะครับใช้บอกตำแหน่งที่ตั้งนะครับอันนี้ อ่า หรือ เชื่อมคำกริยากับคำนามมีสามประเภทดังนี้นะครับมีอะไรบ้างมาดูนะครับ หนึ่งคำบุพบทบอกสถานที่นะครับเช่นใต้เหนือบนล่างที่นะครับบอกสถานที่สองนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับก้าว เอ่อกาน้ำวางอยู่บนชั้นวางของนะครับ อ่าต่อมานะครับ เป้ เป้นั่งอยู่ ข้างหน้านกนะครับอันนี้ในชั้นเรียนนะครับ ต่อมาคำที่สองคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนะครับเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีปากกาก่อนเพื่อให้นักเรียน สะดวกนะครับเช่น แห่ง ของนะครับมี ประโยคดังนี้กระปุกออมสินของคิมมีขนาดใหญ่นี่กระปุกออมสิน กระปุกออมสินนะครับเดี๋ยวคุณครูใช้ปากกาสีใหม่ก่อน อ่าต่อมา นิชาเป็นนักเรียนดีเด่นแห่งปีคำว่าแห่งนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาผู้อำนวยการโรงเรียนมอบรางวัลแก่ผู้ชนะชนะอะไรอาจจะประกวดเรียงความในภาษาไทยก็ได้นะครับ วี แปรงฟันเพื่อให้ฟันสะอาดนะครับ อันนี้ ไปดูสไลด์ต่อไปได้เลยเลยครับรู้หรือไม่การใช้คำบุพบทคำว่าแด่แก่ต่อมีความคล้ายคลึงกันจึงควรรู้หลักการใช้ให้ถูกต้องนักเรียนครับเราต้องมาใช้ให้มันถูกต้องนะครับเพื่อ ภาษาจะได้สละสลวยนะครับ อ่าก็มาดูแด่ใช้กับอะไรใช้กับใครมาดูนะครับแด่ใช้กับอ่าการให้บางสิ่งบางอย่างกับบุคคลหรือวัตถุอันเป็นที่เคารพ อ่าอันเป็นที่เคารพสักการะเช่นนักเรียนมอบดอกไม้แด่ผู้อำนวยการนะครับ อ่านี่ประโยคนะครับต่อมาแก่ใช้กับใครแก่เนี่ยตัวอย่างนะครับใช้กับ การให้บางสิ่งบางอย่างกับผู้น้อยหรือผู้เท่าเทียมกันอย่างเช่นให้กับเพื่อนเรานะ ผู้ที่เท่ากันเอาในตัวอย่างนี้บอกว่าเช่นพ่อให้ของขวัญแก่ลูกอันนี้ผู้ใหญ่ให้แก่เด็กนะครับต่อมาคำว่าต่อนะครับต่อใช้กับการยื่นข้อเสนอต่างๆเช่นคณะกรรมการนักเรียนเสนอโครงการต่อ ครูที่ปรึกษานะครับ โอเคนะครับเราก็ไปสไลด์ต่อ ไปนะครับ คำบุพบทบอกเวลาเช่น ตั้งแต่จนกระทั่งเมื่อนะครับ ตัวอย่าง หญิงตื่นนอนตั้งแต่หกโมงเช้านะครับอันนี้บอกเวลานะครับเป็นคำบอกเป็นบอกเวลาเอามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งแม่ไปซื้อผักเมื่อเช้านี้เห็นไหม น้ำฝึกทำอาหารเป็นประจำจนกระทั่งเปิดร้านอาหารเป็นเอ่อจนกระทั่งเปิดร้านอาหารของตนเองได้นี่นะครับอันนี้ใช้บอกเวลานะครับต่อไป นะครับนักเรียน นักเรียนก็มาดู อ่ะต่อมานะครับคำสันธานเป็นคำเราจะมาดูคำว่าคำสันธานนะครับคำสันธาน นะนักเรียนครับ คำสันธานเป็นคำที่ ทำหน้าที่เชื่อมกับคำนะนักเรียนจำให้ดีนะครับเชื่อมกับคำและประโยคกับประโยคนะครับหรือข้อความกับข้อความให้ความต่อเนื่องกันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะครับเอาสีเขียวแล้วกันนะครับ อ่ะมีสีประเภทดังต่อไปนี้มีอะไรบ้างมาดูเลยนะครับหนึ่งสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามกันเช่นและนี่เราจะเห็นมากเมื่อก็ ทั้ง ก็อีกนะครับ อ่า โอเค มาดูตัวอย่างพี่และน้องนะครับ พี่และน้อง เล่นของเล่นด้วยกันนะครับคำว่าและเห็นหรือยังครับนักเรียนครับตัวนี้เป็นคำที่เชื่อมนะครับเป็นคำที่เชื่อม ที่มันคล้อยตามกันนะครับต่อมามาดูอีกเมื่อนิวกลับถึงบ้านแม่ก็ทำอาหารเสร็จพอดีเนี่ยก็เห็นไหมคำว่าก็ นะครับต่อมานะครับคำสันธานเชื่อมความขัดแย้งกันนะครับเช่นมีแต่ แต่ว่ากว่าแล้วก็ก็นะครับเมื่อกี้มันคล้อยตามกันทีนี้มันขัดแย้งกันมีอะไรบ้างมุกชอบไปทะเลแต่นัทชอบไปน้ำตกเห็นไหมมันขัดแย้งกันนะครับอ่าอันนี้กว่าแม่จะกลับมาโตก็หลับไปแล้ว เห็นไหมครับอ่า ต่อไปนะครับมาดูคำสันธานที่สามข้อสามนะครับคำสันธานเชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นหรือมิฉะนั้นอ่ามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับเธอจะซื้อมะเขือเทศหรือแครอทนี่นะครับคำว่าหรือนะครับตัวนี้ ต่อมาอีกประโยคนึงเธอควรอ่านหนังสือมิฉะนั้นเธอจะสอบไม่ผ่านนะอันนี้เห็นไหมครับ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับต่อมาในข้อที่สี่คำสันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผล เป็นผลการเช่นเพราะดังนั้นจึงฉะนั้นจึงจุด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 จึง อ่าอย่างเช่นเขาเป็นไข้เพราะตากฝนนะครับนักเรียนไม่ควรตากฝนนะครับช่วงนี้หน้าฝนด้วยจะทำให้เราเป็นไข้อ่าดูที่สองแป้งช่วยแม่ทำขนมทุกสัปดาห์ดังนั้นแป้งจึงทำขนมเก่ง ต่อมา เทอมที่แล้วเขาสอบได้คะแนนไม่ดีฉะนั้น ฉะนั้นเห็นไหมเทอมนี้เขาจึงขยันเรียนมากนะครับ ต่อมานะครับมาดูคำอุทานนะครับคำอุทาน คำอุทานเป็นคำที่เปล่ง ออกมาเพื่อแสดงความรู้สึกเช่นนะครับมี ตกใจ เสียใจ ดีใจโดยจะมีเครื่องหมาย อัศเจรีนักเรียนนะครับเครื่องหมายนี้เครื่องหมายอัศเจรีนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาก่อนเอาสีม่วงแล้วกัน อยู่ด้านหลังเสมอนะครับอันนี้อยู่ด้านหลังเสมอ อ่าโอ้ยเจ็บขาแสดงความรู้สึกเจ็บปวดอ่าผู้หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้ เขาแสดงว่าเขาเดินหกล้มนะครับเขาเลยร้องออกมาอย่างเช่นเย้ ฉันทำได้แล้วแสดงความรู้สึกดีใจนะครับ อันนี้เราข้ามไปเลยคำในภาษาไทยที่เรียนในระดับชั้นป ห้า มีคำบุพบทเราจะมาสรุปกันนะครับ อ่าเราจะสรุปกัน ให้นักเรียนจดสไลด์นี้นะครับ นะคำบุพบทก็จะมีบอกสถานที่ บอกความเป็นเจ้าของบอกความเกี่ยวข้องบอกเวลาแล้วก็คำสันธาน สันธานมีอะไรบ้างมันก็จะมีคล้อยตามกันขัดแย้งกันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะครับโอเคนะครับนักเรียนครับหลังจาก ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะครับขอให้นักเรียน ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็จดบันทึกในตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้เราพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ